เบิร์ดเน้นแล้วนะ บอกแล้วนะ ว่าราคาทั้งหมดที่คุยไป300,000กว่าบาท ไม่ข้าม400,000แน่นอน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเบิร์ด59 Auto Car Gallery เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เบิร์ดพามาดูชุดกระบะ Isuzu D-Max ราคาไม่เกิน 300,000กว่าบาทเท่านั้นเองวันนี้เบิร์ดพามาดูคันนี้ Isuzu D-Max ปี 2022 ราคา 300,000กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าจ๋า ช้าหมดอดบอกเลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเบิร์ดพาไปดูคันต่อไป ไปดูเลย มา โอ้โห สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว Isuzu D-Max ปี 2016 ราคาอยู่ที่ 280,000 บาทเท่านั้นคันนี้ แรงๆไปเลย เบิร์ดอยากขายไม่รู้จะทำยังไง เอาราคานี้ไปลูกค้า สุดๆ ปังๆ เฮงๆ เอาไปเลย 280,000 บาทถ้วน คันนี้ Isuzu D-Max ปี 2014 ราคาอยู่ที่ 300,000 กว่าบาทนั่นเองลูกค้า อยู่ที่ว่าลูกค้าสนใจหรือเปล่า ถ้าลูกค้าสนใจทักเบิร์ดมาเลย เดี๋ยวเบิร์ดจัดการให้ ช้าหมดอดบอกเลยนะจ๊ะนั่นแน่ รถสวยๆ ดีๆ รถใช้งานเบิร์ดมาหาเบิร์ดที่นี่ที่เดียว 59 Auto Car Gallery นะครับ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจชุดกระบะรวม 300,000 กว่าบาท ชุดนี้ ตอนนี้เบิร์ดมีโปรโมชั่นดีๆแนะนำจองกับเบิร์ดวันนี้เพียง 9 บาท ขับฟรี 90 วัน แถมโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบนะครับ โปรดีๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้ว มีที่นี่ที่เดียว 59 Auto Car Gallery อย่าลืมนะครับว่าทุกคันที่เบิร์ดรีวิววันนี้ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับโห เบิร์ดเน้นแล้วนะ บอกแล้วนะ ว่าราคาทั้งหมดที่คุยไป 300,000 กว่าบาท ไม่ข้าม 400,000แน่นอน แล้วลูกค้าท่านใดที่สนใจเบิร์ดมี Line แอดด้านล่าง ทัก Line แอดเบิร์ดมาได้เลย หรือว่าโทรเบอร์ที่ขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เบิร์ดขอตัวไปก่อนครับ ขอบคุณครับ